สวัสดีค่ะทุกคนที่รักงานสถาปัตยกรรมดีๆ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Jaws Legend อีกครั้ง ดิฉันยกมือขึ้นเลยว่า ใครที่ได้เห็นบ้านที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ แล้วไม่หลงรัก ไม่ปิ๊งกับมัน มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะไปดูบ้านที่ชื่อว่า Witta Circle House ที่อยู่ในเมือง Noosa Heads ประเทศ Australia ซึ่งเป็นผลงานของ Shaun Lockyer Architects บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดา แต่เป็นบ้านที่ท้าทายแนวคิดการออกแบบบ้านริมน้ำแบบเดิมๆ และกลายเป็นไอคอนใหม่ ที่ทำให้คนมองเห็นว่าบ้านสมัยใหม่ในเขตร้อนชื้น สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว การวิเคราะห์เชิงลึก ที่ตั้งและบริบทของโครงการ สิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้พิเศษคือการตั้งอยู่ริมแม่น้ำนูซาใน Australia ซึ่งมีข้อจำกัดที่น่าสนใจมากคือ ทัศนียภาพและแสงธรรมชาติอยู่คนละด้านของที่ดิน ทางใต้หันหน้าสู่แม่น้ำ ส่วนทางเหนือหันหน้าสู่ถนน นี่คือการท้าทายแรกที่สถาปนิกต้องแก้ไข แนวคิดการออกแบบและรูปทรงสถาปัตยกรรม สถาปนิกเลือกใช้ผังตัว C เป็นแนวคิดหลัก ซึ่งไม่ใช่ความบังเอิญแน่ แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ชาญฉลาดมาก ส่วนใต้ของตัว C เป็นพื้นที่โปร่งใส เชื่อมต่อกับริมน้ำ ขณะที่ส่วนเหนือเป็นไม้ระแนงกรองแสง ที่ได้แรงบันดาลใจจากหน้าต่างแบบโชจิของญี่ปุ่น โครงสร้างหลักเป็นคอนกรีตที่แข็งแรง ปิดทับด้วยไม้ที่ถูกเผาให้ดำ เทคนิคการเผาไม้นี้ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่ยังเป็นการเพิ่มความทนทานและป้องกันแมลงอีกด้วย การจัดการพื้นที่และการใช้งาน ชั้นล่างเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำ มีสระว่ายน้ำในลานกลาง ซึ่งไม่ใช่แค่สถานที่พักผ่อน แต่ยังเป็นแหล่งแสงธรรมชาติสำหรับห้องใต้ดิน ที่ใช้เป็นห้องบันเทิงและเก็บไวน์ ชั้น 2 เป็นพื้นที่ส่วนตัว ห้องเด็กอยู่ทางเหนือหลังระแนงไม้ ส่วนห้องพ่อแม่และแขกอยู่ทางใต้หันหน้าสู่แม่น้ำ การจัดวางนี้คำนึงถึงความเป็นส่วนตัวและการเข้าถึงวิวพร้อมกัน การใช้วัสดุและความยั่งยืน วัสดุหลักคือ คอนกรีต ไม้เผาดำ หรือโชจิสกรีน และกระจก การเลือกใช้วัสดุเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คอนกรีตให้ความแข็งแรง และเก็บความเย็นได้ดีในสภาพอากาศร้อน ไม้เผาดำทนทานและไม่ต้องการการดูแลมาก ส่วนกระจกช่วยเปิดรับแสงและวิวธรรมชาติ บ้านหลังนี้ใช้แสง LED พลังงานแสงอาทิตย์ และกระจกสองชั้นทั้งหมด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม การบูรณาการกับภูมิทัศน์ สิ่งที่บ้านหลังนี้โดดเด่น คือการให้ภูมิทัศน์เป็นตัวนำ ไม่ใช่ตัวตาม ต้นไม้และสวนไม้เลื้อยกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถาปัตยกรรม ทำให้บ้านดูราวกับงอกขึ้นมาจากธรรมชาติ ไม่ใช่บุกรุกเข้าไปในธรรมชาติ ความเป็นเอกลักษณ์และการตอบสนองต่อบริบทท้องถิ่น แม้ว่าบ้านหลังนี้จะได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นของบราซิล แต่ก็ปรับตัวให้เข้ากับบริบทท้องถิ่นได้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่การเลียนแบบตายตัว แต่เป็นการตีความใหม่ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศและวิถีชีวิตของออสเตรเลีย ผลกระทบต่อชุมชนและสังคม บ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยส่วนตัว แต่กลายเป็นจุดหมายปลายทางในทัวร์ชมแม่น้ำนูซาด้วย ด้วยสวนไม้เลื้อยที่สวยงาม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสถาปัตยกรรมที่ดีสามารถก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชนได้ ข้อคิดที่ได้รับ Witta Circle House เป็นตัวอย่างที่ดีของการออกแบบที่คำนึงถึงบริบทท้องถิ่น ความยั่งยืน และความสวยงามไปพร้อมกัน บ้านหลังนี้สอนเราว่า สถาปัตยกรรมที่ดีไม่ใช่เรื่องของการโชว์ความฟุ่มเฟือย แต่เป็นเรื่องของการตอบสนองความต้องการของผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล การที่บ้านหลังนี้ใช้วัสดุธรรมชาติ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศ และสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้อยู่อาศัย ทำให้เราเห็นว่าบ้านสมัยใหม่ไม่จำเป็นต้องห่างเหินจากธรรมชาติ บทสรุป Witta Circle House เป็นมากกว่าแค่บ้านพักตากอากาศ มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่า การออกแบบที่ดีคือการฟังเสียงของสถานที่ การเข้าใจบริบท และการสร้างพื้นที่ที่ทำให้คนรู้สึกเชื่อมต่อกับธรรมชาติ สำหรับใครที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจในการออกแบบบ้าน หรือเพียงแค่ชื่นชอบงานสถาปัตยกรรมที่ดี บ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างที่ควรศึกษา เพราะมันแสดงให้เห็นว่า สถาปัตยกรรมที่ดีไม่ใช่เรื่องของราคาแพง หรือความซับซ้อน แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจและความใส่ใจในรายละเอียด หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากเห็นการวิเคราะห์งานสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจจากทั่วโลกต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จากช่อง Jaws Legend นะคะ การสนับสนุนจากทุกคนเป็นกำลังใจที่สำคัญมากสำหรับเรา เพราะมันทำให้เราสามารถนำเสนอเนื้อหาที่มีคุณภาพ และเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจจากโลกสถาปัตยกรรมมาฝากทุกคนต่อไป บอกเราได้เลยในคอมเมนต์ว่า บ้านหลังไหนที่คุณอยากให้เราไปวิเคราะห์กันบ้าง เพราะเรายังมีบ้านสวยๆ จากทั่วโลกอีกเยอะที่รออยู่ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ